เดือนกันยายนที่กำลังจะมาถึงนี้ เป็นเดือนที่น่าสนใจมากเลยนะคะ โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆราศีเมถุน ราศีมังกร และราศีกุม หมอรู้สึกได้เลยว่า พลังงานที่ไหลเวียนมารอบตัว3ราศีนี้ มันแปลกใหม่แตกต่างจากเดือนที่ผ่านมา ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะคะ ช่วงนี้อาจจะรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ บางทีตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้ต่างจากเมื่อวาน หรือมีความคิดแปลกๆผุดขึ้นมาบางอย่างที่ไม่เคยคิดมาก่อน นั่นแหละค่ะ คือสัญญาณที่จักรวาลกำลังเตรียมส่งของขวัญให้กับทั้ง3ราศีนี้ หมอจะค่อยๆเล่าให้ฟังว่าในเดือนกันยายนนี้ เพื่อนๆแต่ละราศีจะได้พบกับอะไรบ้าง จะมีโอกาสใหม่ๆรออยู่ตรงไหน และสิ่งใดที่ควรระวังหรือเตรียมใจไว้ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรัก และสุขภาพ แต่ก่อนที่หมอจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด อยากให้เพื่อนๆ จิบชาหรือกาแฟที่อยู่ข้างๆตัว ผ่อนคลายสมอง แล้วตั้งใจฟังนะคะ เพราะคำทำนายในวันนี้อาจจะช่วยเปิดมุมมองใหม่ให้กับเพื่อนๆได้เลยทีเดียว เริ่มต้นด้วยภาพรวมของเดือนกันยายนกันนะคะ หมอมองเห็นพลังงานที่ไหลเวียนรอบ3ราศีนี้ค่อนข้างเข้มข้นเลย โดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกของเดือน จะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างที่ต้องปรับตัวสำหรับราศีเมถุน เดือนนี้เป็นเดือนของการสื่อสารและการเรียนรู้ใหม่ๆ หมอเห็นว่าเพื่อนๆเมถุนจะได้พบกับคนใหม่หลายคน ทั้งในแง่การงานและส่วนตัว บางคนอาจจะกลายเป็นคนสำคัญในอนาคตก็ได้ แต่ระวังเรื่องการพูดจานะคะ เพราะคำพูดในช่วงนี้มีพลังมาก อาจจะส่งผลดีหรือส่งผลเสียขึ้นกับสถานการณ์ ราศีมังกรเนี่ย เดือนกันยายนเป็นช่วงที่พลังงานการงานและการเงินมาแรงมาก หมอเห็นโอกาสใหม่ๆ มาเยือน โดยเฉพาะโอกาสที่เกี่ยวกับการเลื่อนตำแหน่ง การเปลี่ยนงานหรือการลงทุนใหม่ แต่ต้องระวังอย่าตัดสินใจเร็วเกินไป ใช้เวลาคิดให้ดีก่อนลงมือ ราศีกุมจะเป็นเดือนที่ได้ค้นพบตัวเองใหม่ มีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น อาจจะอยากทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน หมอเห็นว่าในช่วงนี้จิตใจของเพื่อนๆกุมจะเปิดกว้างมาก พร้อมรับสิ่งใหม่ๆ แต่อย่าลืมดูแลคนใกล้ชิดด้วยนะคะ โดยภาพรวมแล้ว เดือนกันยายนนี้ จะเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงสำหรับทั้ง3ราศี ทุกคนจะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทั้งจากประสบการณ์ดีๆ และบทเรียนที่อาจจะท้าทายสักหน่อย แต่หมอมั่นใจว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ทุกคนเข้มแข็งและฉลาดขึ้น ที่สำคัญคือ เดือนนี้ ดวงชะตาของทั้ง3ราศีจะเชื่อมโยงกัน หมายความว่าถ้าเพื่อนๆ รู้จักคนใน3ราศีนี้ อาจจะมีโอกาสช่วยเหลือกันและกันได้เลยทีเดียว ตอนนี้หมอจะพาเพื่อนๆไปดูรายละเอียดแต่ละราศีกันนะคะ เริ่มจากราศีเมถุนก่อนนะคะ เพื่อนๆราศีเมถุนคะ เดือนกันยายนนี้ หมอเห็นว่าพลังงานดาวพุธที่เป็นดาวประจำราศีของเพื่อนๆกำลังส่องแสงแรงมากทำให้ความสามารถด้านการสื่อสารของเพื่อนๆ เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก เรื่องการงานช่วงสัปดาห์ที่ 1-2 ของเดือนกันยายน เพื่อนๆ จะได้รับข่าวสารใหม่ๆ เกี่ยวกับงาน อาจจะเป็นโครงการใหม่ที่น่าสนใจ หรือได้รับเชิญให้เข้าร่วมกิจกรรมที่สำคัญ หมอเห็นว่าในช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆ เปิดใจรับฟังและพร้อมเรียนรู้ จะได้ประโยชน์มากมาย ช่วงกลางเดือน ประมาณสัปดาห์ที่ 3 นั่นแหละค่ะ จะมีการประชุมหรือการนำเสนองานที่สำคัญ หมอแนะนำให้เตรียมตัวให้ดี เพราะนี่อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนในเส้นทางการงานของเพื่อนๆเลยทีเดียว บางคนอาจจะได้รับคำชมเชยจากหัวหน้า หรือได้รับการยอมรับในสิ่งที่ทำมา แต่ระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนๆร่วมงานนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน อาจจะมีความเข้าใจผิดเล็กน้อย หมอแนะนำให้พูดจาด้วยความใส่ใจ และถ้าไม่แน่ใจก็ถามเพิ่มเติมอย่าเดาใจกันเอา เรื่องการเงิน การเงินของเพื่อนๆเมถุนในเดือนนี้ จะมีความเคลื่อนไหวค่อนข้างมาก หมอเห็นว่าจะมีเงินเข้าจากหลายทาง อาจจะเป็นโบนัส ค่าคอมมิชชั่น หรือได้เงินจากการขายของที่ไม่ใช้แล้ว แต่ระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ โดยเฉพาะการซื้อของออนไลน์ในช่วงกลางเดือน หมอเห็นว่าเพื่อนๆอาจจะใจอ่อนกับโฆษณาหรือโปรโมชั่นต่างๆ แนะนำให้คิดก่อนซื้อ ถามตัวเองว่าจำเป็นจริงๆ หรือเปล่า การลงทุนในช่วงนี้ควรเลือกแบบระยะสั้นที่มีความเสี่ยงต่ำ หลีกเลี่ยงการเสี่ยงสูง เพราะดวงการเงินยังไม่เข้าที่เข้าทางเต็มที่ เรื่องความรัก เรื่องความรักของเพื่อนๆเมถุนเดือนนี้ น่าสนใจมากเลยค่ะ หมอเห็นว่าคนที่โสดจะมีโอกาสพบคนใหม่ ผ่านทางเพื่อนแนะนำหรือในงานสังสรรค์ต่างๆ โดยเฉพาะงานที่เกี่ยวกับการเรียนรู้หรือการพัฒนาตัวเอง สำหรับคนที่มีคู่แล้ว ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีในการคุยกันเรื่องอนาคต อาจจะวางแผนการเดินทางด้วยกัน หรือตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิต แต่อย่าให้งานมาแย่งเวลากับคู่รักมากเกินไปนะคะ สุขภาพ สุขภาพโดยรวมดีค่ะ แต่ระวังเรื่องระบบประสาทและการนอนหลับ เพราะเดือนนี้สมองของเพื่อนๆ จะทำงานหนักกว่าปกติ อาจจะทำให้นอนไม่หลับหรือฝันมาก แนะนำให้หาเวลาผ่อนคลายสมอง อาจจะทำสมาธิหรือฟังเพลงเบาๆก่อนนอน เพื่อนๆราศีมังกรคะ เดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ดาวเสาร์ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของเพื่อนๆ ส่งพลังงานที่เข้มแข็งมากทำให้เพื่อนๆรู้สึกมีพลังในการทำงานและมุ่งมั่นไปสู่เป้าหมาย เรื่องการงาน การงานของเพื่อนๆมังกรในเดือนนี้จะเป็นจุดเด่นเลยทีเดียว หมอเห็นว่าจะมีโอกาสใหญ่มาเยือน อาจจะเป็นการเลื่อนตำแหน่ง การได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม หรือการได้รับโครงการใหญ่มาดูแล ช่วงต้นเดือนจะเป็นช่วงที่ต้องเก็บรายละเอียดและวางแผนให้ดี เพราะสิ่งที่เพื่อนๆทำในช่วงนี้จะส่งผลต่อความสำเร็จในอนาคต อย่ารีบร้อน ค่อยๆทำทีละขั้นตอน ช่วงกลางเดือนจะเป็นช่วงที่ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ทั้งเพื่อนร่วมงานและหัวหน้า บางคนอาจจะได้รับมอบหมายงานที่สำคัญมากขึ้น หรือได้เป็นหัวหน้าทีมในโครงการใหม่ แต่ระวังเรื่องการทำงานหนักเกินไปนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน อาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าหรือเครียด แนะนำให้จัดสรรเวลาให้เหมาะสม อย่าเอาทุกอย่างมาแบกเอาเอง เรื่องการเงิน การเงินของเพื่อนๆมังกรเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีมากค่ะ หมอเห็นว่าจะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการทำงาน อาจจะได้โบนัสพิเศษ หรือค่าล่วงเวลาที่คุ้มค่า แต่ควรจัดสรรเงินทั้งรับจ่ายให้ดีนะคะ หมอไม่อยากให้เพื่อนๆกลายเป็นหนี้ในบางเดือน ที่เป็นเดือนผีค่ะ
นี่เป็นช่วงที่ดีในการออมเงินหรือลงทุนระยะยาว เพราะเพื่อนๆมีวินัยในการใช้เงินดี และมองการไกล แต่อย่าลืมใช้เงินกับตัวเองบ้างนะคะ อาจจะซื้อของที่ต้องการมานาน หรือไปเที่ยวพักผ่อน การลงทุนในช่วงนี้ควรเลือกประเภทที่มั่นคง และให้ผลตอบแทนในระยะยาว หลีกเลี่ยงการเสี่ยงแบบระยะสั้น เรื่องความรัก ความรักของเพื่อนๆมังกรเดือนนี้จะมีความมั่นคงมากขึ้นค่ะ สำหรับคนที่โสด หมอเห็นว่าจะได้พบคนที่มีความคิดและเป้าหมายใกล้เคียงกัน อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือคนที่พบในงานอีเวนต์ต่างๆ คนที่มีคู่แล้วจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์แน่นแฟ้นขึ้น อาจจะมีการคุยกันเรื่องแผนอนาคต การแต่งงาน หรือการซื้อบ้าน แต่ระวังอย่าให้ความเครียดจากงานมาส่งผลกับความสัมพันธ์นะคะ เรื่องสุขภาพ สุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี แต่ระวังเรื่องกระดูกและข้อต่อ เพราะเดือนนี้อาจจะทำงานหนักหรือออกแรงมากกว่าปกติ แนะนำให้ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นประจำ และดื่มนมเพิ่มแคลเซียม เพื่อนๆราศีกุมคะ เดือนกันยายนนี้ ดาวยูเรนัส ซึ่งเป็นดาวประจำราศีของเพื่อนๆ ส่งพลังงานที่แปลกใหม่และสร้างสรรค์มาก ทำให้เพื่อนๆมีความคิดที่เป็นเอกลักษณ์ และต้องการลองทำสิ่งใหม่ๆ เรื่องการงาน การงานของเพื่อนๆกุมในเดือนนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่น่าสนใจ หมอเห็นว่าจะได้ลองทำงานแบบใหม่ๆ ที่ไม่เคยทำมาก่อน อาจจะเป็นการใช้เทคโนโลยีใหม่ หรือการทำงานร่วมกับทีมจากต่างประเทศ ความคิดสร้างสรรค์ของเพื่อนๆ จะเป็นที่ชื่นชมจากเพื่อนร่วมงาน อาจจะได้เป็นคนคิดแคมเปญใหม่ หรือนำเสนอไอเดียที่แปลกใหม่ แต่อย่าเพิ่งใจร้อนไปหาเพื่อนร่วมงานที่ยังไม่เข้าใจ ค่อยๆ อธิบายให้ฟัง ช่วงปลายเดือนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องการงาน อาจจะเป็นการย้ายแผนก การเปลี่ยนหน้าที่ หรือได้งานพิเศษทำ เรื่องการเงิน การเงินของเพื่อนๆกุมภ์จะมีความผันผวนเล็กน้อย หมอเห็นว่าจะมีรายได้จากแหล่งที่ไม่คาดคิด อาจจะเป็นการขายงานศิลปะ การทำฟรีแลนซ์ หรือได้เงินจากการลงทุนใหม่ๆ แต่ระวังการใช้จ่ายแบบไม่มีแผนนะคะ โดยเฉพาะการซื้อของเทคโนโลยีใหม่ หรือการลงทุนในสิ่งที่ยังไม่แน่ใจ แนะนำให้ใช้เงินอย่างมีสติ การลงทุนในช่วงนี้ ควรเลือกประเภทที่เกี่ยวกับนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี แต่ต้องศึกษาให้ดีก่อนลงทุน เรื่องความรัก ความรักของเพื่อนๆกุมภ์เดือนนี้ จะมีเรื่องราวใหม่ๆเกิดขึ้นค่ะ หมอเห็นว่าคนโสดจะได้พบคนที่มีความคิดแปลกใหม่เหมือนกัน อาจจะเป็นคนต่างชาติ หรือคนที่ทำงานด้านศิลปะ เทคโนโลยี สำหรับคนที่มีคู่แล้ว อาจจะมีการตัดสินใจใหญ่ ๆ เรื่องความสัมพันธ์ อาจจะยื่นขอแต่งงาน หรือตัดสินใจหยุดคบกัน แต่ไม่ว่าจะเป็นทางใดก็ตาม มันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับทั้งคู่ เรื่องสุขภาพ สุขภาพจิตใจดีมากค่ะ รู้สึกมีความสุขและมีแรงบันดาลใจ แต่ระวังเรื่องนอนไม่พอ เพราะอาจจะมีกิจกรรมมากมาย หรืออยากลองทำสิ่งใหม่ๆ จนลืมพักผ่อน แนะนำให้จัดตารางเวลาให้เหมาะสม หลังจากที่หมอได้เล่าเรื่องดวงของแต่ละราศีไปแล้ว ตอนนี้อยากจะมาคุยกันเรื่องข้อคิดที่น่าสนใจนะคะ สิ่งแรกที่หมออยากจะฝากไว้ คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ทั้ง 3 ราศีนี้ในเดือนกันยายน จะเจอกับการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆกัน บางทีเราอาจจะกลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะไม่รู้ว่าจะเจออะไร แต่หมออยากให้เพื่อนๆคิดว่า การเปลี่ยนแปลงเป็นเหมือนการเปิดหน้าใหม่ของหนังสือเล่มโปรดของเรา ยกตัวอย่างนะคะ มีลูกค้าคนหนึ่งของหมอที่เป็นราศีเมถุน เวลานั้นเขากลัวมากเรื่องการเปลี่ยนงาน เพราะทำงานที่เดิมมานาน สบายดี แต่พอเปลี่ยนไปแล้ว กลับพบว่าความสามารถของเขาได้รับการยอมรับมากกว่าที่เก่า และยังได้พบคนพิเศษในที่ทำงานใหม่อีกด้วย เรื่องที่ 2 คือการไว้วางใจในตนเอง ทั้ง 3 ราศีนี้มีจุดเด่นของตัวเองที่ชัดเจน ราศีเมถุนฉลาดและสื่อสารเก่ง ราศีมังกรมีความมุ่งมั่นและวินัย ราศีกุมมีความคิดสร้างสรรค์และมองโลกในแง่บวก แต่บางครั้งเราอาจจะลืมจุดเด่นของตัวเองไป โดยเฉพาะตอนที่เจอปัญหา หมอเคยมีลูกค้าราศีมังกรที่รู้สึกท้อใจมากเรื่องการทำงาน คิดว่าตัวเองไม่เก่งพอ แต่พอหมอนั่งคุยกันแล้ว พบว่าเขาเป็นคนที่รับผิดชอบมาก ทำงานละเอียด และเป็นคนที่เพื่อนร่วมงานไว้วางใจได้ เพียงแต่เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง หลังจากที่เขาเริ่มมั่นใจในตัวเองมากขึ้น งานก็เริ่มราบรื่นและได้เลื่อนตำแหน่งด้วย เรื่องที่ 3 คือการรักษาสมดุลในชีวิต โดยเฉพาะราศีมังกรที่มักจะทุ่มเทกับงานมาก จนลืมดูแลตัวเองและคนใกล้ชิด หมออยากให้จำไว้ว่า ความสำเร็จในชีวิตไม่ได้มีแต่เรื่องการงาน ความสุขจากครอบครัว เพื่อนฝูง และการมีสุขภาพที่ดีก็สำคัญไม่แพ้กันสำหรับราศีเมถุนที่มีพลังงานสูง ระวังอย่าไปเก็บเอาความเครียดของคนอื่นมาเป็นของตัวเอง บางทีเราฟังเพื่อนคุยปัญหาแล้วเอาใจใส่มาก จนกลายเป็นว่าเราเครียดไปด้วย เรียนรู้ที่จะช่วยเหลือคนอื่น แต่ยังดูแลตัวเองได้ ราศีกุมภ์ที่มีความคิดมากมาย ระวังอย่าคิดมากจนเกินไป จนทำให้ตัวเองสับสน บางทีการนิ่งสักครู่ การทำสมาธิ หรือการเดินเล่นในธรรมชาติ อาจจะช่วยให้ความคิดใสขึ้น เรื่องที่ 4 คือการเปิดใจรับฟังคำแนะนำ แต่ในขณะเดียวกัน ก็ต้องใช้สติของตัวเองในการตัดสินใจ คำทำนายหรือคำแนะนำต่างๆ ควรจะเป็นแค่ข้อมูลเพิ่มเติมให้เราพิจารณา ไม่ใช่ตัวกำหนดการตัดสินใจทั้งหมด หมอเคยมีลูกค้าที่มาปรึกษาเรื่องความรัก เขาถามว่าควรจะคบต่อไปหรือเลิกดี หมอบอกได้แค่ว่า เห็นพลังงานในแต่ละทางเป็นอย่างไร แต่การตัดสินใจที่แท้จริง ต้องมาจากความรู้สึกและความคิดของเขาเอง เพราะเขาเป็นคนเดียวที่รู้จักความสุขของตัวเองดีที่สุด เรื่องสุดท้ายที่หมออยากจะฝาก คือการมีเมตตาต่อตนเอง บางทีเราเข้มงวดกับตัวเองมากเกินไป ถ้าทำอะไรไม่สำเร็จก็ด่าตัวเอง ถ้าตัดสินใจผิดก็เสียใจนาน แต่การเรียนรู้จากความผิดพลาดและให้อภัยตัวเองนั้น เป็นสิ่งสำคัญมาก ชีวิตเราเปรียบเหมือนการเดินทางยาว ระหว่างทางต้องมีทางเรียบและทางขรุขระ ทั้งวันแสงและวันฝน สิ่งสำคัญคือเราเดินต่อไปด้วยความมั่นใจและความหวัง ไม่ใช่เดินไปด้วยความกลัวและความกังวล ในเดือนกันยายนนี้ หมอขอให้ทั้ง3ราศีจำไว้ว่า ทุกการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพื่อพัฒนาเรา ทุกความท้าทายมาเพื่อทำให้เราเข้มแข็งขึ้น และทุกโอกาสใหม่มาเพื่อทำให้ชีวิตเราสมบูรณ์ยิ่งขึ้น เวลาผ่านไปเร็วจริงๆ เหมือนเพิ่งนั่งคุยกันเมื่อไหร่นี่เอง หมอหวังว่าสิ่งที่ได้เล่าไปในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆราศีเมถุน ราศีมังกร และราศีกุมภ์บ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินความรักหรือสุขภาพ จำไว้นะคะว่าคำทำนายเป็นแค่เข็มทิศที่ช่วยชี้ทาง แต่คนที่เดินทางคือตัวเพื่อนๆ เพื่อนๆมีอำนาจในการเลือกเส้นทางและสร้างความสุขให้กับตัวเอง เดือนกันยายนนี้ให้เป็นเดือนแห่งความกล้าหาญนะคะ กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง กล้าที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ กล้าที่จะรักตัวเอง และกล้าที่จะไว้ใจในความสามารถของตัวเอง ก่อนที่เราจะต้องแยกกัน หมออยากให้เพื่อนๆทุกคนลองปิดตา แล้วนึกถึงสิ่งดีๆ ที่อยากให้เกิดขึ้นในเดือนกันยายนนี้ ใช้เวลาสักครู่นึกภาพให้ชัดเจน แล้วส่งความปรารถนานั้นไปยังจักรวาล หมอเชื่อว่าสิ่งที่เราใส่ใจและมุ่งมั่นจะมีโอกาสเป็นจริงมากขึ้น ขอบคุณที่มาฟังกันวันนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข มีสุขภาพที่แข็งแรง และพบกับสิ่งดีๆในชีวิตนะคะ